เราตัดสินใจกางเต็นท์บนยอดเขาครับ ในหมู่บ้าน สวัสดีครับ ปั่นไปทัวทีบกับทริปลาวเวียดนามครั้งนี้ เราเดินทางกันในช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคมในปี สองห้าหกศูนย์ ใช้เวลาในการเดินทางเดือนกว่าๆ จึงมีเรื่องราวเล่าสู่กันฟังยาวสักหน่อย เลยแบ่งออกเป็นตอนๆ เพื่อจะได้รายละเอียดและชมบรรยากาศตามรายทางให้ได้มากที่สุด ในคลิปนี้จะเป็นการเดินทางต่อจากช่วงนครพนม ซึ่งเรานำจักรยานลงเรือข้ามแม่น้ำโขงเข้าด่านท่าแขกฝั่งประเทศลาว จากนั้นปั่นต่อมาทางเมืองมหาชัย แล้วไปเลี้ยวขวาก่อนทางเข้าเมืองยมราช และมาข้ามด่านจาโลเข้าประเทศเวียดนาม และปั่นต่อมาทางเมืองบิน แทงหว่า นิงปิง ฮานอย และจังหวัดท้ายเหงียน ซึ่งจะเป็นตอนเริ่มต้นในคลิปนี้ครับ เราปั่นเที่ยวกันมาเรื่อยๆ จนเข้าเขตฮานอย จะเริ่มเห็นการจราจรที่คับคั่งมากขึ้น ผู้คนพลุกพล่านจอแจ อาหารที่พักราคาพอๆกับเมืองไทยครับ ทริปนี้เราไม่มีการจองที่พักล่วงหน้านะครับ เพราะเราปั่นกันแบบค่ำไหนนอนนั่น ก็จะมีทั้งพักโรงแรม โฮมสเตย์ หอพักตามบ้านเรือนคนในท้องถิ่น และกางเต็นท์ข้างทางตามแต่โอกาสจะอำนวยครับ เราพักที่ฮานอยหนึ่งคืน อาหารที่พักที่ฮานอยจะสูงนิดหน่อยครับ แต่ก็เป็นเรื่องปกติของเมืองเจริญ แถมยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ชาวต่างชาติ แม้กระทั่งคนไทยก็มาเที่ยวที่นี่กันเยอะครับ หลังจากอาหารมื้อเย็นแล้วพวกเราก็เดินชมเมือง ช้อปปิ้ง สินค้า เสื้อผ้า รองเท้า ของใช้ มีทุกๆอย่างครับ แบรนด์เนมต่างๆ มีทุกยี่ห้อก็ว่าได้ ราคาถูกแพงก็อยู่ที่การต่อรองราคาครับ จากฮานอยก็ปั่นต่อมาถึงจังหวัดท้ายเหงียน และพักที่ท้ายเหงียนอีกหนึ่งคืน เพื่อเก็บแรงไว้ไต่เขา เพราะจากนี้ไปทางจะเริ่มสนุกสนานมากขึ้นครับ มีเขามีเราครบทุกรสชาติ จากท้ายเหงียนถึงบักคัน ขึ้นเขาตลอดทางครับ เราไต่เขามาตามถนนทางหลวงหมายเลข บี ที สองหนึ่งสอง ช่วงยอดเขาที่เราไต่ขึ้นมา มีหมู่บ้านเล็กๆอยู่ บ้านเรือนค่อนข้างห่างกันครับ เราตกลงพักกันที่นี่เพราะค่ำแล้ว ไม่มีโรงแรมที่พัก สอบถามชาวบ้านว่าพักได้ จึงฝากแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้ด้วยว่าเราขออนุญาตพักกางเต็นท์ที่นี่หนึ่งคืน และขออาศัยน้ำจากท่อส่งน้ำที่เขาต่อลงมาใช้ที่บ้าน จากยอดเขา หุงหาอาหารอาบน้ำ เราตัดสินใจกางเต็นท์บนยอดเขาครับ ในหมู่บ้านบนยอดเขา เพราะระยะทางอีก สามสิบ กว่ากิโลถึงจะถึงซองดอน มันค่ำแล้ว ก็เลยกางเต็นท์กันข้างทาง โดยอาศัยน้ำจาก
Mưa phung nó cả là cho mày mày.
บ้าน ชาวบ้าน เลยขออนุญาต เขาใช้
Thế số miền em muốn tạm một cái này ấy. Rồi họ tắp được thì nhớ quên bay nữa nhiều chết rồi thôi mình.
นี่ครับ บรรยากาศกำลัง กางเต็นท์กัน ชาวบ้านเด็กๆสนใจครับ
Nó tới bữa bắt tắp nó vừa nhé.
มาคุยมาเล่นด้วย เขาคงไม่เคยเห็นใครมาแล้วครับ ผมจะเป็นชุดแรกที่มานอนตรงนี้
Nó ăn nó tao không phải cho mà tắp nó.
ดูว่าตื่นเต้นนะเนี่ยทางที่จะไปนู้นก็คือบ้านที่ไปขอ
Giờ mình tắp từ.
อาบน้ำเขา รอบๆเขาทั้งนั้น อยู่บนเขาครับ กลางคืนเขาบอกว่าเย็นนะหนาวเลย เมื่อคืนหลับสบายดีครับ ที่พักฟรี วิวหลักล้าน ในต่างแดนแบบนี้หายากครับ นอนกลางดินกินกลางทราย ธรรมชาติล้วนๆ ตื่นเช้ามาสดชื่นมากครับ เสียงนก เสียงกา เสียงลม เสียงน้ำไหล ธรรมชาติล้วนๆครับ ยังคงอุดมสมบูรณ์สวยงาม ยากที่จะหาโอกาสมานอนแบบนี้ได้ครับ เราพักที่ติ้งตึกหนึ่งคืนครับ เป็นเมืองเล็กๆ สงบเงียบดีครับ จากนั้นเช้าเราก็ปั่นดันเนินขึ้นเขาต่อ ซึ่งขึ้นลงเขาตลอดทางครับช่วงนี้ แต่วิวข้างทางสวยงามมากครับ อยากให้ท่านได้รับชมอย่างจุใจ เราจึงใส่ภาพวิวบางส่วนไว้ ถึงแม้ระหว่างทางจะขึ้นเขาสูงชัน และมีบางช่วงขรุขระจากการปรับปรุงซ่อมแซม ซึ่งมีให้เห็นตลอดทาง แต่ก็ไม่ได้ทำให้ความสวยงามของธรรมชาติถูกบดบังไปครับ ตลาดที่บ่าวล็อกคึกคักมากครับ ผู้คนที่มาจับจ่ายใช้สอย หรือคนขายจะแต่งตัวกันอย่างเต็มที่ใช้สีสันฉูดฉาดสวยงาม เหมือนมางานรื่นเริงยังไงอย่างนั้น บางคนเดินขึ้นเขามาเป็นสิบกิโลครับ เราจะเห็นสุนัขนะครับ ท่านก็ลองทายดูว่าเขาซื้อไปเลี้ยงหรือไปทำอะไรครับ ออกจากบ่าวล็อกเราก็มุ่งหน้าไปเมียววักครับ ระหว่างทางก็ขึ้นเขากันมาตลอดครับ วกไปวนมาเขาคดเคี้ยว ก็มาค่ำเอากลางทาง มองหาที่พัก ได้โฮมสเตย์ของชาวไทยดำสองผัวเมีย ซึ่งก็ใจดีมากครับ มีเลี้ยงเหล้าก่อนอาหารเย็น พูดจาภาษาไทยพอสื่อสารได้ครับ อาหารก็อร่อยมากครับ แบบบ้านๆ ห้องน้ำก็เป็นห้องกลางแจ้งครับ สุขาก็บรรยากาศธรรมชาติครับ เข้าป่าหลังบ้าน ขุดเสร็จภารกิจก็กบฝัง แต่วันนี้ก็เป็นวันที่นอนหลับสบายครับ เพราะได้เหล้าไปสองจอก เหล้าเขาแรงมากครับ ผมนี่หลับปุ๋ยสบายสว่างยันเช้าเลยครับ เช้าเราก็ร่ำลาสองผัวเมียชาวไทยดำ แล้วก็เริ่มปั่นขึ้นเขากันอีกครับ ขึ้นกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ตามทางหลวงหมายเลข สี่ ซี ก็มาถึงจุดสวยสุดครับ บนภูเขามาปิเหล็งครับ ยอดเขามาปิเหล็ง คือหนึ่งในสี่ของยอดเขาที่สูงที่สุดในเขตภาคเหนือของเวียดนาม ระดับความสูงเฉลี่ย หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันหกร้อย เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง นักธรณีวิทยา เปรียบเทียบยอดเขามาปิเหล็ง ว่าเป็นอนุสาวรีย์แห่งธรณีวิทยา ซึ่งอยู่ในเขตมรดกธรณีวิทยา และภูมิทัศน์พิเศษ ยอดช่องเขามาปิเหล็ง เป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดของเวียดนาม ในปีคศสองพันสิบ องค์การ Unesco ได้ขึ้นทะเบียนเขาหินดงวัน ให้เป็นสวนธรณีวิทยาโลก ครอบคลุมพื้นที่สี่เมือง คือ Quan Ba เยนมิน เมียววัก และดงวัน มีพื้นที่ สองพันสามร้อยห้าสิบหก ตารางกิโลเมตร ลักษณะเป็นเขาหินปูนร้อยละแปดสิบ ซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยา และพัฒนามาหลายร้อยล้านปี มาปิเหล็ง ยอดเขาบนทางหลวงหมายเลข สี่ ซี ซึ่งเชื่อมเมืองระหว่าง Meo Vac และ Dong Van ความยาวของถนนในช่วงนี้ ยี่สิบ กิโลเมตรครับ เราใช้เวลาสัมผัสความสวยงามอลังการของธรรมชาติที่มาปิเหล็งอย่างช้าๆเนิบนาบ เพื่อซึมซับบรรยากาศให้เต็มที่ เมื่อได้พบเห็นก็ไม่แปลกใจเลยครับ ที่ใครๆก็ต้องมาชมมาปิเหล็ง ขุนเขาที่ยิ่งใหญ่ตระการตาแห่งนี้ครับ ทางทิศตะวันตกของ Dong Van ครับ เราได้ปั่นมาชมวังของกษัตริย์เวืองชินดึก ซึ่งมีชีวิตช่วงระหว่างปี คศหนึ่งแปดหกห้า ถึง หนึ่งเก้าสี่เจ็ด กษัตริย์เวียงชิงดึกได้รับการยอมรับว่าเป็นกษัตริย์ของชาวม้ง ในปี คศหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ ในเขตปกครองเมือง Dong Van และเมียววัก วังที่ประทับสร้างขึ้นระหว่างปี คศหนึ่งเก้าศูนย์สอง ถึง หนึ่งเก้าศูนย์สาม ที่ Dong Van โดยช่างจากยูนนานและช่างจากท้องถิ่นร่วมกันสร้าง โดยใช้ไม้ตะเคียนทองเป็นหลัก มีเพียงผนังอาคารที่สร้างด้วยอิฐ นอกนั้นเป็นไม้ที่แกะสลักอย่างวิจิตรงดงามครับ ระหว่างทางช่วงบนเขา จะเห็นคนมาขายของกันนะครับ มีแตงโมมะเขือเทศเป็นส่วนใหญ่ วางขายกันอยู่ทั่วไปนะครับ ตามทางระหว่างเขา ออกจากมาปิเหล็ง เราก็ปั่นต่อกันมาจนค่ำถึงเมืองเอียนมิน ก็จะเป็นที่พักของเราคืนนี้ครับ หลังจากติดต่อที่พักได้เรียบร้อยแล้ว ก็เช็คข่าวข่าว ทราบข่าวจากทางไกลว่า พี่ชูชีพ พี่วิเชียร ซึ่งปั่นกันมาอีกด้านหนึ่ง จะมาพักที่เมืองนี้เช่นกัน เราจึงติดต่อนัดแนะไปพบกันที่ร้านอาหาร เสวนากันอยู่พักใหญ่ครับ สารทุกข์สุขดิบ สอบถามเส้นทางใครจะไปทางไหนมาทางไหนกัน คุยกันออกรสชาติครับ จนกระทั่งเกือบสองทุ่มจึงได้แยกย้ายกันกลับที่พัก และรุ่งเช้าเราก็จะหันหลังให้กันครับ เพราะกันไปคนละทางสวนทางกันครับ เรากำลังมุ่งหน้าไปทางตามเซินหรือควนบา ระหว่างทางจะเห็นการปรับปรุงซ่อมแซมถนนกันมีอยู่ตลอดทางครับ เป็นช่วงๆ ฝุ่นตลบ แต่ก็ทิวทัศน์ชดเชยความสวยงามได้ดีครับ วันที่ เก้า พฤษภาคม หกสิบ ครับ อีก สิบเก้า กิโลเมตร จะถึง ตั้มสนครับ ออกเสียงยากหน่อย วันนี้มีถนนผ่านซอกเขาครับยาว ด้านขวาเป็น รถที่เวียดนามวิ่งกันด้านขวานะครับ ต้องระวังให้ดี เราจะคุ้นเคยกับวิ่งด้านซ้าย ส่วนการบีบแตรนี่เป็นเรื่องปกติของเขานะครับ จะบีบส่งสัญญาณกันเสียงดังสนั่นหวั่นไหวครับ เป็นเรื่องปกติครับ ไม่เหมือนบ้านเรา ถ้าบีบกันลั่นๆอย่างนี้อาจจะมีเรื่องได้ครับ
สวยงามสวยงาม
หวังว่า พอจะให้ท่านได้เป็นข้อมูลบ้างไม่มากก็น้อย หากชอบ หรือถูกใจ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เรายังมีอีกหลายตอนนะครับ ติดตามได้ในตอนต่อไป ซึ่งเราจะทยอย นำเสนอให้ท่านได้รับชมครับ
เดี๋ยวเราจะต้องไต่เขาขึ้นอีกประมาณสองกิโล ตอนนี้ที่ความสูงประมาณเก้าร้อยสี่สิบห้าครับ เดี๋ยวเราต้องขึ้นอีกสองร้อยซึ่งเราจะเห็นอยู่ไกลๆนู่น เห็นไหม